สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ คนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือไมเคิล ไมเคิลก็เป็นเขาอ้างว่าเขาเป็นสื่อนะ จริงๆเป็นนักล็อบบี้ยิสต์คุณผู้ชมครับ เขาไปที่กัมพูชาแล้วก็ไปรายงานข่าวตรงข้ามกับสระแก้วบ้านเรา รายงานโจมตีไทยเยอะมาก
ค่ะ
ลองดูบางช่วงบางตอนครับ
Hi everyone, Michael Alfaro. We're live here on the border of Cambodia and Thailand. And since the peace agreement was reached, the ceasefire, Thailand has continuing to insult President Trump by violating the peace agreement by putting up barbed wire fence.
ฝรั่งในคลิปเขาชื่อไมเคิลอันฟาโรนะครับ สื่อของกัมพูชาเพจอาร์มี่มีเดียโอ้โหตีข่าวใหญ่โตเลย อ้างว่านายไมเคิลเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวทำเนียบขาวชาวอเมริกัน ลัดฟ้าบินมากัมพูชาครับ มีรองนายกของกัมพูชาให้การต้อนรับช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา อันฟาโรเนี่ยลงพื้นที่ไปชายแดนจังหวัดบันทายมีชัย หรือว่าตรงข้ามกับจังหวัดสระแก้วของเรานะครับ และเขาก็ไลฟ์สดเนี่ยคุณผู้ชมไลฟ์สดกล่าวหาไทยเรา 5 ข้อด้วยกัน 1 ก็คือไทยเราล้อมรั้วลวดหนามปิดกั้นการเดินทางของชาวกัมพูชาตามแนวชายแดน เท่ากับดูหมิ่นโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐที่ผลักดันสันติภาพมาโดยตลอด 2 ก็คือไทยตั้งใจลักพาตัวทหารกัมพูชา 18 คนจงใจละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และ 3 คือโจมตีท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ของคนไทยนะครับ บอกไม่ประสงค์ให้เกิดสันติภาพอย่างแท้จริง และ 4 ก็กล่าวหากองทัพไทยมีส่วนสังหารชาวกัมพูชาในยุคเขมรแดงครองอำนาจ พ.ศ. 2518 ถึง พ.ศ. 2522 และกล่าวหาไทยตั้งใจวางกับระเบิดให้ทหารของตนเองเหยียบเพื่อป้ายสีกัมพูชาครับ
แต่ละข้อกล่าวหาเนี่ยไม่เป็นความจริงทั้งนั้นนะคะ
โอ้โห ครับ
และที่สำคัญไม่นานเองสื่อไทยเราก็ช่วยกันตรวจสอบ จนพบข้อมูลนะคะว่าไมเคิล อัลฟาโรไม่ใช่นักข่าวจากทำเนียบขาว แต่เป็นอดีตนาวิกโยธินสหรัฐที่ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาทางการเมือง และเป็นล็อบบี้ยิสต์ก็คือทำงานโน้มน้าวชักจูงนักการเมืองหรือผู้มีอำนาจให้ตัดสินใจในเรื่องต่างๆ สอดคล้องกับนางสาวชยิกาวงศ์นภาจันทร์ที่ปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศที่ออกมาชี้แจง ว่าได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวระดับสูงนะคะ ว่าไมเคิลไม่ใช่ผู้ประกาศทางการของทำเนียบขาว และไม่สามารถยืนยันได้ว่าอยู่กับองค์กรข่าวใด โดยไมเคิลเป็นนักล็อบบี้ยิสต์ระดับรัฐบาลกลาง และเป็นเจ้าของบริษัท PR ในวอชิงตันดีซีชื่อ Capitol Hill and Friends โดยชื่อบริษัทเนี่ยตั้งใจจะสื่อว่ามีความเชื่อมโยงกับทำเนียบขาว และเพิ่งก่อตั้งในปีนี้ค่ะ เว็บไซต์ก็เป็นเว็บของบริษัทเอง ข้อมูลที่เขียนก็ไม่มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ครับ
หรือข้อพิรุธอะไรได้หลายจุดนะคะ สอดรับกับเพจ Royal Thai Army Update ที่โพสต์เพิ่มเติมว่าไมเคิล อัลฟาโรคนนี้มีข่าวค่ะ ว่าถูกจ้างมาเพื่อปล่อยข่าวปลอมโจมตีประเทศไทยโดยเฉพาะ
เป็นล็อบบี้ยิสต์แต่คุณผู้ชมครับปรากฏว่าโฆษกรัฐบาลจิรายุห่วงทรัพย์ประกาศครับ
ค่ะ
เทียบเชิญนายไมเคิลบินฟรีมาที่ไทยเดี๋ยวผมออกให้เลย อยากจะไปที่ไหนบอกผมผมจัดให้ไปทุกที่ ยินดีจะพาไปไลฟ์ในทุ่งกับระเบิด พาไปชมโรงพยาบาล โรงเรียน บ้านเรือนประชาชนและร้านค้า ร้านสะดวกซื้อต่างๆ ที่ถูกกัมพูชายิงถล่ม จะเห็นอีกมุมหนึ่งมากกว่ายืนอยู่ฝั่งกัมพูชาฝั่งเดียว ปรากฏว่าหลังออกมาพูดไปทัวร์ลงเลยฮะคุณผู้ชม เพราะเขาคือล็อบบี้ยิสต์ ผ่านไปเกือบ2 วันครับโฆษกจิรายุก็รีบส่งข่าวแจก แจ้งว่ายกเลิกการเทียบเชิญแล้ว เพราะเพิ่งทราบว่าเป็นล็อบบี้ยิสต์ครับ
ซึ่งเราเห็นว่าถ้าเป็นสื่อมวลชนประจำทำเนียบขาวจริง ก็น่าจะให้มาดูในฝั่งของประเทศไทยครับ แต่หลังจากนั้นเมื่อวานนี้ข้อมูลก็ปรากฏชัดนะครับว่านายไมเคิลนั้นเป็นเพียงแค่ล็อบบี้ยิสต์ที่กัมพูชานั้นจ้างมา เพราะฉะนั้นวันนี้จบข่าวไม่เชิญมาประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ
ไม่เชิญมาประเทศไทยอย่างแน่นอนเลี้ยวกลับเลยเพราะรถทัวร์ไปจอดที่บ้านเต็มไปหมดเลยนะครับหนึ่งในรถทัวร์คนขับอีกคนหนึ่งก็คือนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติแกนนำพรรคภูมิใจไทยโพสต์เฟซบุ๊กก็คือประมาณว่าเหน็บนายจิรายุว่าบริหารงานตามอารมณ์เอาแต่กระแสเรียกเสียงเฮจากแฟนคลับทั้งที่รู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่านายไมเคิลเนี่ยไม่ใช่นักข่าวแต่กลับชวนมาเหมือนจะพาไปเที่ยวสุดท้ายกลับลำไม่ต้อนรับเพราะว่าถูกจับได้ว่าเป็นคนที่กัมพูชาจ้างมาแล้วทิ้งท้ายว่าอ้าวพี่เพิ่งรู้เหรอคนอื่นเขารู้กันหมดแล้วพี่เพิ่งรู้เหรอ
ก็หลายๆคนก็ถามคำถามนี้เช่นกันนะคะแต่ตอนนี้รู้แล้วมันจบแล้วจบข่าวไม่ต้องมาแล้วนะคะแต่ปรากฏยังไงจู่ๆวันนี้แกรี่ฟรังคีหัวหน้าผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบขาวและผู้บริหารของสำนักข่าว
ใช่ ครับ
Next News Network โพสต์ Facebook ยืนยันไมเคิลไม่ใช่ล็อบบี้ยิสต์ที่ทำงานให้กัมพูชาและยืนยันว่าไมเคิลไม่ได้เงินจากรัฐบาลกัมพูชาแม้แต่ครั้งเดียวนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆในการเดินทางไปกัมพูชานั้นเดิมสำนักข่าว One America News Network ซึ่งเป็นสำนักข่าวที่ได้รับการรับรองจากทำเนียบขาวจะเป็นผู้ออกให้ทั้งหมดแต่ต่อมาตัดสินใจถอนการสนับสนุนเพราะเห็นว่าภารกิจในการลงพื้นที่ชายแดนกัมพูชามีความเสี่ยงทางความมั่นคงทำให้ไมเคิลและทีมงานตัดสินใจออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดเพื่อเดินทางไปกัมพูชา
อ๋อ ครับ
อย่างนี้ไมเคิลออกเองนะคะแกรี่ฟรังคียังยืนยันว่าเงินนี่ซื้อไมเคิลไม่ได้
อืม
และเจ้าตัวไม่ได้ทำงานให้ประเทศไหนยืนยันไมเคิลเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาของโดนัลด์ทรัมป์ตอนท้ายโพสต์แกรี่ฟรังคียังระบุอีกชาวกัมพูชาและโลกคู่ควรจะมีสันติภาพและความจริงไม่สามารถถูกทำให้เงียบได้แต่มีคนตั้งข้อสังเกตเยอะว่าภาพที่เจ้าตัวเคยไปถ่ายกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นถ่ายกับหุ่นขี้ผึ้งหรือไม่
ครับ นั่นน่ะสิคุณผู้ชมครับขณะที่โฆษกสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยชี้แจงกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าเราไม่มีความเห็นต่อการดำเนินการของบุคคลภาคเอกชนใดๆซึ่งสะท้อนว่ากรณีดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับสหรัฐในฐานะรัฐบาลหรือทำเนียบขาวแต่อย่างใด และก็ย้ำจุดยืนของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา สนับสนุนให้การหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและไทยดำรงอยู่ และก้าวไปยังสันติภาพที่ถาวร โดยระบุนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คาดหวังว่ารัฐบาลกัมพูชาและไทยจะปฏิบัติตามพันธกรณีเพื่อยุติความขัดแย้งนะครับ สุดท้ายเรื่องนี้อาจจะยังต้องรอติดตามว่าสื่ออเมริกันสำนักอื่นๆ จะมีใครมายืนยันหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับเพราะตอนนี้เอาจริงนะตามข้อมูลก็คือยืนยันกันไปยืนยันกันมาแล้วก็สับสนกันเองนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราจะทำก็คือหลังจากนี้เราโฟกัสที่สำนักข่าวที่ไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามดีกว่าสื่อต่างชาติสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็จะมีการลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ด้วย
ครับ ใช่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News